แล้วยังมีหน้ามาบอกอีกนะว่าจะเอาเงินมาคืนอ่ะไอ้โจรก็เป็นไอ้โจรโถ่เอ้ยจะเอาเงินมาคืนได้ไง
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
นั่นอะซองอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่ อะไรอ่ะ
ไหนดูสิ
นี่ไหนดูดิดูดิ อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยจดหมายรักฉันหรือเปล่ายะ
ไม่เห็นมีฐานะซองเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเงินน่ะ
เฮ้ย
อะไรก็แบบเฮ้ยมีโน้ตด้วย
อะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่โน้ต
ไหนไหน
หาเงินมาคืนแล้วนะขาดอีก10 เหรียญแล้วจะเอามาคืนขอบคุณ
โอ้ มันเอามาคืนฉันจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะ
อืม อืม อืม
ลงชื่ออีกมืด
Hey, Mike.
Huh?
Your friend want to see you in the back door.
My friend? Who?
I don't know. I never seen him before.
Okay, thanks.
Okay.
ฮะ ว่าไงวะ
เฮ้ยกู ซวยเหรอวะ อยากฟังข่าวร้ายไหม
น้ากำลังจะออกไปรับอยู่พอดีเลยจ้ะ อะไรนะจ๊ะ อีกชั่วโมงนึงเหรอ
ค่ะ ริสาทำงานอยู่บ้านของแขนะคะคุณน้ำไม่ต้องห่วง แล้วยังไงคุณน้ำมารับที่นี่กันแล้วกัน ค่ะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
สบายฮะ
ใครโทรมาแม่ออม
ลิสาค่ะคุณแม่
โทรมาทำไมจะออกไปรับอยู่แล้ว
แกบอกว่าตอนนี้ทำรายงานอยู่ที่บ้านวงแขนะคะให้อีกชั่วโมงค่อยไปรับค่ะ
เอ๊ะ ทำไมจะต้องไปทำงานที่บ้านแม่นั่นด้วยล่ะบ้านเราก็มีทำไมไม่ทำ เด็กคนนี้นี่ จะขัดคำสั่งที่ไปถึงไหน
อะไรวะยายบ้ามันมีสิทธิ์อะไรมายึดบัตรของมึงไว้อะ
ก็เอาไปแล้วอ่ะ
แล้วทำไมมึงไม่ขอคืน
ขอคืนเหรอนี่เขาปืนมาขู่กูนะว่าจะมาข้ามให้กูไปหาตำรวจกูต้องเพ่นดิ แล้วเอาไงอ่ะบัตรเปิดทุกอย่างกูอยู่ในนั้นหมดเลยแล้วถ้าเกิดว่าแจ้งความขึ้นมานะเว้ยกูถูกส่งกลับแน่มึง
เฮ้ยบ้าชะมัดเลยว่ะ
ความผิดของมึงนั่นแหละ ความผิดของมึงอะที่ให้กูเอาเงินไปคืน ถ้ากูไม่คืนก็ไม่เกิดเรื่องแล้ว
อ่ะมาโทษกูอีกให้มึงทำดีๆแล้วอ่ะ โทษกูได้ไงวะ
แล้วไม่โทษมึงก็จะไปโทษใคร
บ้า
Hey, Mike.
Yeah.
Clean the first table over there.
All right. Hey, Jason. I'm
Yes.
gonna put this. I have some important business I have to attend to right now,
Yes.
and he's gonna be working for me for a little while while I go attend that business. Is that okay?
Hmm.
You can trust him. He's my friend, and he's very good with clearing tables. All right, man?
Okay.
Okay, thanks a lot. So, when should I start, sir?
Start clean the first table over there.
Anything you say, sir.
Okay.
เพียงระหว่างเรา รถปวดหัวจังเลย นี่ทำไมไอ้เสาโรมันเนี่ยนะมันจะมีแบบเดียวไม่ได้มันต้องมีหลายแบบมากมายแล้วใครมันจะไปจำได้คะว่าเสาแบบไหนยุคอะไรชื่ออะไรเนี่ย
อืมอดทนหน่อยนะเดี๋ยวจำไปเดี๋ยวก็จำได้เองอ่ะเห็นบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้
โอ้ ยเอาเลยอะจำมาปีนึงแล้วยังจำไม่ได้เลยเขียนตกอยู่นั่นแหละ
อือฮึ
เบื่อตายแล้ว
เออนี่แข ไล่บัตรของในมืดอะที่เธอมาเธอจะไปแจ้งดีนจริงเหรอ
คงไม่ดีกว่าเนาะเพราะว่าไหนๆเนี่ยมันก็เอาเงินมาคืนฉันแล้วนี่เนาะ แต่ว่านะไอ้10 กิลเดอร์ที่ขาดไปเนี่ยถ้ามันยังไม่เอามาคืนฉันก็ยังจะไม่คืนบาทมัน ดีไหม
อืม ตามใจเธอ
แต่ว่าตอนนี้นะฉันว่าฉันต้องตามใจท้องฉันแล้วล่ะเพราะฉันหิวมากเลย ของกินหมดบ้านเลยนี่เดี๋ยวฉันไปซื้อของกินมาตุนไว้ก่อนนะ
โอ้ยแล้วเธอจะทิ้งฉันไว้คนเดียวเหรอ
โธ่เอ้ยแล้วทำไมต้องทำหน้ากลัวอย่างนั้นด้วยเล่ากลัวอะไร
โอ้ยไม่เอาหรอก ฉันกลัวพวกนั้นมันกลับมาน่ะ
โอ้ฉันไปแป๊บเดียวนะเดี๋ยวไปซื้อของกินหิวจะตายอยู่แล้วเดี๋ยวมานะ
เออ โอ้ยรีบกลับมานะ
โอ้ยแป๊บเดียวเนี่ยวิ่งแค่หัวมุมเนี่ย
แค่เหรอ หืม เอ๊ะ หรือว่านาออนแต่นี่ก็ยังไม่ถึงเวลามารับนี่นา ใครเนี่ย สงสัยต้องเป็นพวกโจรแน่ๆเลย เฮ้ย นี่นายเป็นใครอ่ะ
คุณไม่รู้จักผมหรอก แต่ผมมีธุระจะคุยกับคุณ
เฮ้ย คุยเรื่องอะไร
ก็เรื่องกระเป๋าสตางค์ของเพื่อนผมที่คุณยึดไปไง
แค่นี้แค่ ไม่น่าปล่อยฉันอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยคุณหลับไปเปล่าเนี่ย นี่มันมีการเข้าใจผิดบางอย่างนะ
นี่กลับไปซะเถอะฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณ
โธ่นี่คุณเพื่อนผมมันทำผิดไปแล้วนะ มันเอาเงินมาคืนคุณแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย จะฆ่ากันหรือไง
นายนั่นเองอ่ะ
อ๋อนี่คุณเองอะผมนึกว่าใคร
ที่แท้ก็เป็นพวกของไอ้พวกหัวขโมย
เออ ก็ใช่
อ๋อที่แท้ก็เป็นพวก18มงกุฎนี่เคยหลอกเอาเงินฉันไปแล้วนี่ให้เพื่อนมาขโมยเงินของเพื่อนฉันไปอีกเหรอนี่แสดงว่านายสองคนนี้ต้องคอยตามฉันกับเพื่อนฉันมาโดยตลอดนี่ทำงานกันเป็นแก๊งเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นี่คุณเข้าใจผิดแล้วนะที่ผมมาวันนี้จะมาเอากระเป๋าตังค์ของเพื่อนผมคืนเฉยๆนั่นเอง
เอ้ยอย่าเข้ามานะ ถ้าคุณเข้ามาในฉันทั้งยิงทั้งจิ้มจริงด้วย
คุณอายชาวบ้านเขาบ้างสินี่เดี๋ยวไอ้ฝรั่งข้างห้องมันก็เรียกตำรวจมาจับผมหรอก นี่ดีไหมเราเข้าไปเจรจากันข้างในดีไหม คุณนึกดูนะผมจะเอาตังค์มาคืนคุณทำไมถ้าเกิดผมเป็นมิจฉาชีพจริงๆฮะ
อย่ามาทำเป็นแผนสูงหน่อยเลยนะ
เอางี้ วันนี้ผมเอาตังค์10 กิลเดอร์เนี่ย มาคืนคุณตามสัญญาไง
ถ้างั้นลองนี้ก่อน นี่ นี่ อ๋อนี่ไง
อ๋อเพื่อนคุณคนนี้เองอ่ะ
อุ้ยนี่อย่าเข้ามานะฉันยิงจริงด้วย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นคุณหันกระบอกปืนไปทางอื่นก่อนอันตรายโธ่เอ้ย
โอ๊ย
No.